สวัสดีค่ะ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมาทำยางรัดผมกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ ไหมพรมสีเหลืองนะคะ ยางรัดผมสีเหลือง เข็มนะคะ ขนาด 1.75 นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ มัดไหม ให้เข้ากับ ตัวยางรัดผมนะคะ แล้วก็ทำโซ่ขึ้นไป3นะคะ3ห่วง 1 2 3 นะคะ จากนั้น ทำ double crochet ให้รอบห่วงนะคะ ทำไปเรื่อยๆ พันหัวเข็ม ควักไหม ปลด1ครั้ง ปลดครั้งที่2 พันหัวเข็ม ควักไหม ดึงขึ้น ปลด1ครั้ง ปลดครั้งที่2 พันหัวเข็ม จิ้มไหมนะคะ ควักขึ้นมา ปลด1ครั้ง ปลดครั้งที่2นะคะ ทำอย่างนี้จนจบแถวแรกนะคะ แถวแรกเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาปิดจบแถวแรกและขึ้นแถวที่2ค่ะ แถวที่2นะคะขึ้นต้นโซ่3นะคะ แล้วทำ double crochet จนจบ แถวนะคะ เรามาปิดจบแถวที่2กันนะคะแล้วก็ ขึ้นแถวที่3นะคะ โซ่5นะคะขึ้นแถวที่3โซ่5 1 2 3 4 5ค่ะ แล้วนับ ช่องถัดไป ลง double crochet ที่ช่องที่2นะคะ1ตรงนี้นะคะ1 2ทำ double crochet ที่ช่องที่2พันหัวเข็มจิ้มนะคะควักปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2นะคะ โซ่2ค่ะ1 2พันหัวเข็ม นับไปลงช่องที่2นะคะ1 2ช่องที่2ลงนะคะทำ double crochet ค่ะ โซ่1โซ่2พันหัวเข็ม นับไป1 2ทำไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถวที่3ค่ะ เรามาปิดจบแถวที่3กันนะคะ ก็คือโซ่2แล้วก็มัดที่ นับขึ้นไปตรงโซ่ตรงจุดเริ่มต้นของแถวที่3นะคะที่เราทำโซ่5ไว้นับขึ้นไป3โซ่ก็มัดตรงโซ่ที่3นะคะ แถวที่4ทำเหมือนแถวที่3ก็คือโซ่5นะคะ1 2 3 4 5นะคะแล้วก็ ทำ double crochet ในหลักถัดไปเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถวที่4นะคะ เดี๋ยวเรามาปิดจบแถวที่4กันค่ะ แถวที่3ทำเหมือนแถวที่4นะคะ จะได้เป็นตารางแบบนี้ ก็คือทำ double crochet แล้วก็ตามด้วยโซ่2แล้วก็ทำ double crochet ในห่วงถัดไป แล้วก็ปิดจบงานเมื่อถักเสร็จ ต่อไปเป็นแถวที่5แถวที่5เราจะทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ แถวสุดท้ายแล้ว เริ่มนะคะ ก็คือโซ่3นะคะ โซ่3 1 2 3มัดในช่องถัดไปนะคะ คือช่องนี้ โซ่3อีกครั้งหนึ่ง 1 2 3แล้วก็มัดในช่องนี้นะคะ ช่องถัดไป แล้วก็โซ่3เป็นหลักแรกอีกนะคะ 1 2 3พันหัวเข็ม2รอบ จิ้มลงไปควักไหมนะคะ ปลดทีละ1นะคะ ปลด1ปลด2เก็บนะคะ พันหัวเข็ม2รอบ จิ้มลงไป ปลด1ปลด2ปลด3นะคะ แล้วก็ โซ่3 1 2 3จิ้มลงไปตรงหลักนี้ นะคะ มัด โซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ต่อไปเราจะทำใส่ช่อง หลักนี้นะคะ เพื่อที่จะเป็นดอกไม้สี่เหลี่ยมนะคะ สอดตรงนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมา ปลด1ปลด2ปลด3นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ควักขึ้นมาปลด1ปลด2ปลด3นะคะ ได้เป็น3หลัก โซ่3 1 2 3มัดลงจุดเดิม มัดลงไป โซ่1โซ่2โซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง อันนี้เราได้ด้านบนด้านข้าง ต่อไปตรงข้ามนะคะ ด้านนี้ จิ้มเข็มไปนะคะ ควักขึ้นมาหมุน1 2 3พันหัวเข็ม2ครั้ง ปลด1ปลด2ปลด3นะคะ ปลด1ปลด2ปลด3โซ่3 1 2 3มัดตรงหลักเดิมคือหลักนี้ ทำเป็นกลีบดอกนะคะ โซ่3อีกครั้งหนึ่ง 1 2 3โซ่3พันหัวเข็มอีก2ครั้งทีนี้จะเป็นตรงข้ามนี้นะคะ ควักไหมขึ้นมาปลด1ปลด2ปลด3พันหัวเข็ม2ครั้ง ควักไหมขึ้นมาปลด1ปลด2ปลด3โซ่3 1 2 3มัด ตรง จุดเดิม มันจะได้เป็นดอกสี่เหลี่ยมนะคะดอกสี่ มีกลีบดอก4กลีบนะคะโซ่3ค่ะ1 2 3พับกลีบแล้วแรกที่เราทำมาพับลงนี้นะคะ มันจะเห็นเป็นช่อง ช่องนี้ ช่องนี้เราก็มัด โซ่3แล้วมัด ทีนี้จะเป็นกลีบดอกแบบนี้นะคะ โซ่3นะคะ1 2 3ทำในช่องนี้1 2 3มัดช่องนี้1 2 3พันหัวเข็ม2ครั้ง จิ้มลงไป1 2 3หมด พันหัวเข็ม2ครั้งจิ้มลงไปปลด1ปลด2ปลด3โซ่3 1 2 3มัด ได้เป็น1กลีบนะคะได้เป็น1กลีบ ได้เป็น1กลีบ ต่อไปโซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม2ครั้ง1 2ใส่ช่องนี้นะคะเราจะใส่ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้รวมเป็น4ช่อง4มุมนะมุมด้านนี้ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ จิ้มเข็มลงไปนะคะควักขึ้นมาปลด1ปลด2ปลด3พันหัวเข็ม2ครั้งจิ้มเข็มลงไป ดึงขึ้นมาปลด1ปลด2ปลด3แล้วก็โซ่3 1 2 3มัดให้มันเป็นกลีบ กลีบหนึ่งจะมีอยู่4หลักนะคะ โซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม นี้ลงตรงนี้นะคะตรงนี้ ตรงนี้ 1 2 3หมด 1 2 3หมดแล้วโซ่3 1 2 3มัดนะคะ โซ่1โซ่2โซ่3พันหัวเข็ม ทิ่มด้านนี้ นะคะ 1 2นะคะ พันหัวเข็ม 1 2 1 2 3มัดจบ